ตอนนี้เราตื่นแล้วนะคะ เรากำลังรอขึ้นรถนะคะ เป็นเวลา
ดารา
สิบโมงแล้ว
สิบโมงแมนสิบโมงแล้วนะคะเข้ามาถาขึ้นรถวันนี้เราจะเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครนะคะ กลับแล้ว เบิร์ดแล้วเบิร์ดเวลาเที่ยวแล้วได้เวลากลับไปทำงานหาเงินแล้วนะคะ
วันนี้นะคะได้จะไปกรุงเทพสองคันใช่ไหม
ใช่
อีกคันหนึ่งก็จะได้ดิ่งกลับ
ดิ่งกลับขอนแก่นนะคะพี่น้อง
น้องตากับขอนแก่นไหมนี่
ค่ะ ไป ทำธุระอยู่ กลับไหมเนี่ย
จะไปไหน
ไม่ได้กลับหรอ
พี่ปอก็ต้อง
เทปต้องเดือดแน่นอนถ้าไปเจอ
พี่ปอก็ต้องอันนี้ก็ต้องเดินสายไปด้วยสวัสดีน้องลีโอด้วยนะคะตอนเช้า
ฟินเดนนะคะทุกคนรอซื้อได้เลย
เอาน้องลีโอได้กลับขอนแก่นด้วยไหมนี่
ไม่ได้กลับเลยเพราะว่าก็อยู่กรุงเทพเลย
อ๋อคุณพ่อจะมารับใช่ไหม
มีตะกอน
พี่โอย
อะไรคะ
ทำอะไร
ยาสีฟันฟินเดน
วันนี้พี่พี่พี่จะได้ไปกรุงเทพด้วยไหมนี่
วันนี้ใครมีรายได้
ไม่ได้ไปค่ะ
เอาทำไมไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าเราจะต้องกลับไปเคลียร์ปัญหาอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือตึกเราจะโดนยึดแล้ว เราต้อง
ไม่มีใครอยู่นาน
เราต้องกลับไปเคลียร์ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าต่างๆค่าตึกนะคะทุกคน
พี่ย่าได้สิ่งเหงาอยู่ออฟฟิศผู้เดียว พี่ป๊อกกี้ก็จะเดิน on tour กับเรานะฮะ อีกหลายวันเลย
ไปเดินทางมาขอบคุณสปอนเซอร์นะครับสามที่อยู่นวนครศรีนครินทร์แล้วก็
ทุกคนติดตามกันนะ
ปะ จำไม่ได้เดี๋ยว
โอเค
จะไปไหน กลับขอนแก่น
เอาน้องกี้ไม่ได้ไปกับพี่ลีโอหรอ
ไม่ หนูจะไปเรียน
โอเค
เออมันเป็นเด็กเรียน
เอาน้องกี้กลับกับใครบ้างในรถน้องกี้น่ะ
ไม่รู้ค่ะ หนูไม่ได้ชื่อกี้ หนูไม่ได้ไปกับเขาค่ะ
เออ ก็จะมีพี่บิ๊กกี้ใช่ไหม แล้วก็ใครอีก พี่พี่ปอนได้
จะไม่ได้กลับสามคนหรอ
ไปด้วยไหม
พี่วันไปงานจ้า
อ๋อพี่วันไปงาน
พี่วันไปทัวร์งาน
โอเค
ได้กลับสาม
เราก็จะไปทัวร์ดู โอ้ พี่อุ้ยนะ หมื่น โอ้ย ตายแล้ว
ยอมท้ายท่านบอก
ทัน ถ่ายทันค่ะ วันนี้มีใครไปกรุงเทพบ้าง
ไปหมดยกเว้นยกเว้นพวกโกกิงไง กับขอนแก่นไง
จะกลับขอนแก่นเลยใช่ไหมนี่
ใช่กลับขอนแก่น
โอ้ตายแล้ว
พี่อุ้ยเขากลับขั้นไหนนี่
คันนี้หรือเปล่านี่คันนี้ขอนแก่น
อะไรกับขอนแก่นครับ
คันกลางนี่ไง
ใช่หรอ
ข้าในกับขอนแก่นคะ
นี่นะคะ สวัสดีคุณก้องวายุด้วยนะคะ วันนี้เจอกันที่ไหนคุณก้องวายุ
เจอกันที่ นวนครนะครับผม
อ่า
ใกล้ตลาดโล่งเกลือมาสั่น อืมมันมามาสั่น
แล้วจะเอาไอ้กล่องไปขายโอ้เกลือ
ว่าเอาอาคาร
เอาไปขายอยู่เอาไปว่างลงอยู่ตลาดลงเกลือ
แมน
โอ้
เอาไปว่าง
ว่างเบะลงหัน
ผมไม่ไปซื้อ เพราะว่าบ่ได้ไป
โอ้ย นี่นะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังปรึกษากันนะฮะว่า ข้างในกับขอนแก่นอะไรยังไงนะฮะ
ส่งภาษาอังกฤษอย่างล่ะ
ส่งภาษาอังกฤษ
นี่นะ
โอ้ย
ฮะ
ส่งเกส่งดีๆกับไปเขียนให้มันเปื้อน
โอ้เขาเขียนมา นี่นะฮะ น้องยูริน้องน้องน้องยูริได้เดินสายด้วยไหมนี่ หรือว่ากลับขอนแก่น โอ้ยเสียดายจังเลยไม่ได้ไป on tour ด้วย กลับขอนแก่นเลยนะฮะ ได้เจอกับ พี เอฟ ซี หรือยังเมื่อเช้านี้
เจอแล้วครับ
โอ้เพิ่นมาถ่าแต่หมู่บ้านนี่เนาะพี่น้อง เรา เรากระถาโดนโดน ก็เลยให้มาเจอมือนี้เพราะมือคืนนี่มาเดือกหอดเดือกแห้งพี่น้อง โอเค
คันนี้จะย้ายมา
บ๊ายบายนะน้องยูริเดินทางปลอดภัยเด้อ
สามคนคือมีแม่นกหนึ่ง
บ๊ายบายนะคะ เจอกันที่
กรุงเทพมหานครวันนี้เจอกันที่โรงเหล้าแสงจันทร์นวนครค่ะ
อย่าลืมซื้อ
บัตร อี พี ยี่สิบสอง นะคะ เปิดขายแล้วเด้อ
เป็นที่เรียบร้อย
เปล่าเขากลุ่มนะคะ ว้ายกระเป๋า
เปล่าเขากลุ่มเขาเอ่ยเด้อพี่น้องคืน
สินค้าอยู่ในรถคันนั้นคุณพี่
มือนี่ก็สิเขากรุงเทพป้ามือนี่คือแก้มมือนี่คือแก้ม
สวัสดีค่ะ
แดงแก้มหยางแท้
เอาเข้ากันตื่นมาตั้งแต่แปดโมงเนาะพี่น้อง
โอ้ว่าสิมา
เข้ากันว่าจะไปถ่ายรูปกันมาที่นี่
ฝน
ตก
โอ้
ก็เลยบ่ได้ถ่าย
ตาย โอเคนะทุกคนเจอกันที่กรุงเทพมหานคร บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ อัปเดตโตเกียวมิวสิกกันจักหน้อยค่ะ พี่น้องมื้อนี้ตื่นแล้วนะคะ เมื่อคืนพักค้างคืนที่อ่าวมะนาวประจวบคีรีขันธ์ค่ะ คณะหนึ่งจะกลับขอนแก่น น้องยูริก็กลับด้วย น้องยูริเป็นนักร้องโปรเจกต์สองได้กลับบ้านแล้วโพนทองร้อยเอ็ดนะคะ ส่วนนักร้องที่เป็นศิลปินโปรเจกต์หนึ่งก็จะอยู่ต่อนะคะเมื่อแรงแสดงที่ โรงเหล้าแสงจันทร์นวนคร โปรดติดตามรับชมแล้วก็ไปให้กำลังใจน้องๆกันหลายๆเด้อค่ะเช่าแสงจันทร์นวนครค่ะ ส่วนคณะที่เดินทางกลับขอนแก่นก็ขอให้ทุกท่าน เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะใบเฟิร์นชาแนลขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะ